สวัสดีครับ พี่ <coughs> น้องครับ กลับมาสู่การถ่ายทอดสดนะครับ บรรยากาศจากทะเลสาบหนองหาน ครั้งหนึ่งนะครับ มีคนมาตกปลาด้วยนะครับไม่ทราบว่าได้ปลาอะไร พี่น้องครับตอนนี้ผมจะกลับมาขึ้นฝั่งแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นวัดขาวๆนะครับด้านหน้า ก็คืออาสนวิหาร อัครเทวดา BKL ที่ท่าแร่นั่นเองนะครับพี่น้องครับ มองจากทะเลสาบหนองหานแล้ว มองจากตรงนี้เรา มองเห็นวัดเป็นรูปเรือได้อย่างชัดเจนมากๆเป็นรูปเรือที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะดูเหมือนทรงกลมอะไรมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็หัวเรือนะครับก็มีรูปไม้กางเขนนะครับพี่น้องครับถ้าเราจะดูจะเปรียบเทียบระหว่างหัวเรือนะครับที่ผมกำลัง นั่งอยู่นะครับ กับรูปของ หลังคาวัดอาสนวิหารนะครับที่เป็นรูปเรือก็ มีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ข้างๆที่เป็นไม้กางเขนนะครับก็เป็นหอระฆังนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะกลับไปที่ท่าเรือนะครับซึ่งอยู่ด้านขวามือนะครับก็ห่างจากอาสนวิหารประมาณ1 กิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ และในค่ำคืนนี้นะครับ ด้านซ้ายมือสุดนะครับพี่น้องอาจจะเห็นเป็นหลังคาแดงๆก็จะเป็นจุดที่ มีการแห่ดาวทางน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะมีการแห่ดาวจากจุดขวามือไปจุดซ้ายมือนั่นเอง นะครับระยะทางก็น่าจะประมาณ2 กิโลเมตร นะครับมีแสงสีเสียงนะครับและคืนนี้ก็จะมีการ เรียกว่า แห่ดาวทางอากาศด้วยนะครับก็คือใช้โดรนนั่นเองนะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของเทศกาลแห่ดาว และเมื่อเช้าถ้าพี่น้องได้ติดตามรายการถ่ายทอดสด2คลิปของผมนะครับที่ออกมาที่บริเวณหนองหานนะครับซึ่งเมื่อเช้าเรามาทางด้านขวามือนะครับแต่เวลาขากลับเรามาทางด้านซ้ายมือก็เป็นการวนหนึ่งรอบวงกลม นะครับของ ทะเลสาบหนองหานนี้พอดีนะครับ ซึ่งทางด้าน ขากลับนี้นะครับก็จะไม่มีพวกต้นไม้ นะครับดอกบัวกอกกแผ่นดินนะครับที่เป็นเนินอะไรนี้ไม่มากนะครับเท่ากับตอนขามาดังนั้นผมก็เลยไม่ได้ถ่ายทอดสดไป นะครับตอนท้ายของการถ่ายทอดสด ใน ตอน เช้านะครับก็ มีการขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยเสียงหายไปนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเสียงของโทรศัพท์นะครับที่หายไปแต่เสียงของผมก็ยังคงอยู่นะครับ พี่น้องครับมองจากฝั่งตรงนี้ผมสังเกตเห็นว่า ขบวนเรือ เล็กตอนเย็นที่มีทั้งหมด40ลำตอนนี้เตรียมความพร้อมแล้วนะครับเมื่อเช้าเราเห็นเขาเอาดวงดาวนะครับขึ้นไปอยู่บนเรือตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาปักอยู่บนเรือเรียบร้อยเป็นระเบียบ เรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเราจะไปดูความเรียบร้อยนะครับว่ามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับการแห่ดาวทางน้ำตอนเย็นในวันนี้ นะครับพี่น้องครับแล้วก็ดูทางด้าน พี่น้องอาจจะมองเห็นไหม นะครับทางด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเขาเอาไม้ไผ่มาทำเป็นนั่งร้านนะครับแล้วก็ผมเห็น เขาได้มีการจัดเตรียมสถานที่สวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มากกว่าที่คาดคิดกันเอาไว้อีกนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็นี่เรากำลังเข้าฝั่งมาที่ หมู่บ้านท่าแร่นะครับถ้าเราจินตนาการนะครับว่าเมื่อ140 ปีที่แล้วพวกเขาอพยพมาทางน้ำตอนกลางคืน นะครับกระแสลมนะครับได้พัดพาเขาเข้ามาเกยตื้นณบริเวณแห่งนี้ นะครับหลังจากนั้นเขาก็เลยสร้างหมู่บ้านนี้เรียกว่าท่าแร่นะครับซึ่งภาษาสมัยเก่าเรียกว่าท่าแห่ซึ่งหมายถึงหินแร่หรือว่าดินลูกรังที่มีเป็นจำนวนมากนั่นเอง นะครับลูก หินลูกรังหรือว่าหินแร่นี้ก็ เป็นดินแข็งๆนะครับเป็นเหมือนก้อนแร่ที่จับตัวกันนะครับ นี่ตอนนี้ที่เรากำลัง พายเรือ ทะลุ กอบัวนะครับก็มีนกน้อยสีดำบินมาเล่นกับเราด้วยนะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ สวยสดงดงามจริงๆนะครับพี่น้องครับไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนในชีวิต นะครับที่เราจะเห็นอาสนวิหาร นะครับอัครเทวดามีคาเอลจากทางด้านหน้านะครับที่เป็นหนองหาน นะครับเนี่ยครับโอ้โห เรือเรานี่ทะลุทะลวง กอไผ่แล้วก็มีนกกระยางสีขาวนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นนกกระยางนะครับ พี่น้องครับเป็น หลังคาของอาสนวิหาร นะครับ อัครเทวดามีคาเอลนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่ามหาพรหม นะครับปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นอัคร เทวดาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอัครทูต ในภายหลังนะครับก็แล้วแต่ นะครับนักอักษรศาสตร์ที่เขาจะตีความกันไปตาม ยุคสมัยต่างๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวซ้ายมือทางนู้นนะครับ ก็จะเป็น จุดที่เรียกว่าดอนเกินนะครับที่ตอนเย็นจะมีการทางน้ำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เป็น อาสนวิหารนะครับพี่น้องครับด้านขวามือนี้ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวที่ใช้แห่เรือนะครับทางน้ำเรือที่เราเห็นนี้เป็นเรือเล็กนะครับพี่น้องครับเป็นแห่เรือเล็กๆเรือเล็กนะครับแต่ว่าดาวไม่เล็กนะครับดาวก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 เมตรนะครับ ก็เรือเขาเตรียมมาทั้งหมด40 ลำด้วยกันนะครับพี่น้องครับเขาก็ เอามา ประดับประดาตกแต่งและเดี๋ยวคืนนี้พี่น้องจะเห็นความสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ นะครับว่าเป็นอย่างไรในการแห่ดาวทางน้ำซึ่งปีนี้เขาจัดมาเป็นปีที่3แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศหนองหานในเวลาประมาณบ่าย 2 โมง สวยสดงดงาม ไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ และเรือเราก็มาอยู่ที่ท่าเรือนะครับหรือก็เรียกว่าท่าเรือ พี่น้องเห็นเรือที่เขาประดับประดาดวงดาวที่ อยู่ด้านหน้า นะครับ ก็ท่าเรือนะครับพี่น้องครับ ก็ นอกจากจะเป็นจุดที่เขาเอาเรือมาขึ้นแล้วนะครับก็ชาวบ้านก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยด้วย นะครับและตรง ท่าเรือนี้เองนะครับถ้าเราขึ้นไปก็จะเป็นถนนที่เรียกว่าถนนคนทำดาว นะครับก็คือเป็น บ้านคนที่เขาทำดาวขายนั่นเอง นะครับแล้วก็ ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือถนนเฟื่องฟู นะครับแล้วพี่น้องจะเห็นว่า <coughs> ถนนลาดยางที่เขาปูพื้นนะครับเขาก็ มีการ ระบายสีสวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเราจะขึ้นท่าเรือนี้อย่างไร ให้มีความปลอดภัยนะครับ มาถึงท่าเรือแล้วนะครับพี่น้องครับ ท่าเรือก็ทำอย่างดีนะครับเป็นถนนคอนกรีต ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตกลงไป เดี๋ยวดูนะครับพี่น้องครับ พี่ก้องยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปถ่ายอะไรกัน
ได้ครับได้ผมเก็บของก่อน
พี่น้องครับนี่เป็นบริเวณท่าเรือนะครับแล้วก็ พี่น้องจะเห็นว่าเขา จัดเตรียมดาวที่ จะแห่ในเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับพี่น้องครับ เราต้องข้ามเชือกมา อ๋อนี่นะครับพี่น้องครับดาวที่เขาจะใช้แห่นะครับพี่น้องครับโอ้โห นี่ดูมือผมนะครับ โอ้โหดาวนี่ดวงใหญ่มากๆนะครับก็ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเมตรครึ่งนะครับสวยงาม นะครับแล้วก็มีพี่เขากำลัง เอาเรือนะครับเอาดาวนะครับมามัดติดกับเรือนะครับโดยเขาจะมีท่อปูนนะครับ มีฐานที่เป็นปูนนะครับเหมือนที่ปักร่มนะครับ หล่อเป็นปูนนะครับก็ประมาณ1ฟุตคูณ1ฟุตนะครับแล้วก็มีท่อ PVC ต่อท่อขึ้นมาแล้วก็เอาดาวนะครับมาติดกับไม้แล้วก็ปักไว้แบบนี้ ก็คิดว่าตอนเย็นนี้ก็จะสวยงามนะครับแล้วก็แต่ละเรือเขาก็มี เรียกว่า ตะเกียงน้ำมันนะครับทำจากขวดลิโพนะครับขวดคาราบาวขวดเอ็มแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้มีเท่านี้นะครับแต่ว่ามีทั้งหมด40ลำด้วยกันนะครับนี่ นะครับเรียงทอดตัวกันไปแบบนั้นนะครับพี่น้องครับ ก็พี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสดนะครับในช่วงระยะเวลาต่างๆ ก็ทำให้เราได้เข้าใจบรรยากาศของการแห่ดาวมากยิ่งขึ้นนะครับว่า เขาแห่ดาวกันยังไงมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไร นะครับแล้วก็ชุมชนนะครับทางเทศบาลทางจังหวัด ก็ได้พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับในภาคส่วนของตนเอง นะครับซึ่งตอนเย็นนะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับก็จะเริ่มใน พิธีแห่ดาวนะครับซึ่งมีพิธีการเปิดนะครับจาก ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นทางภาคส่วนของรัฐบาลเอกชนของวัดด้วย นะครับเดี๋ยวทางแผนกสื่อมวลชนคาริก สังฆมณฑลจันทบุรีก็จะได้ดูนะครับว่าเราจะสามารถถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็สามารถทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับการแห่ดาวทางน้ำและทางอากาศซึ่งบินโดรนได้อย่างไร นะครับแต่ว่าภาพที่พี่น้องได้เห็นนะครับก็ <coughs> เป็นความสวยงามมากๆนะครับก็ เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นสภาพที่ ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับวัฒนธรรมศาสนาสิ่งแวดล้อมก็หล่อหลอมให้เรา ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ ขอให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับในการถ่ายทอดสดนะครับในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ